เรื่องเล่าสยองเรื่องหนูในยุ้งฉาง ลุงเปลื้องเป็นชาวนามาทั้งชีวิต ฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้ข้าวในยุ้งฉางเต็มแน่น แต่มีปัญหาหนึ่งที่ทำให้แกนอนไม่หลับ หนูมันไม่ได้มาแค่ตัวสองตัว แต่มาเป็นฝูง ทั้งกัดแทะข้าวเปลือก ทั้งขับถ่ายเรี่ยราด ทิ้งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ลุงเปลื้องวางกับดักทุกคืนฆ่าหนูไปได้นับสิบ แต่ดูเหมือนพวกมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ลุงลองใช้ยาเบื่อโรยไว้ทั่วยุ้งฉาง เช้าวันต่อมา พบซากหนูนอนตายเกลื่อน แต่พอถึงกลางคืน เสียงกุกกักก็ยังดังไม่ขาดสายแกเลยเปลี่ยนไปใช้หมา เอาไอ้ขาวหมาประจำบ้านมาล่าหนู วันแรกมันไล่กัดหนูจนตายไปหลายตัว แต่คืนต่อมาไอ้ขาวได้หายไป ลุงเปลื้องออกตามหามันทั่วบ้าน จนไปเจอเศษซากกะโหลกของมันอยู่ใต้ถุนยุ้งฉาง รอยฟันทะยับเยินเหมือนโดนอะไรบางอย่าง รุมฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทำให้แกยิ่งโกรธมากเพิ่มขึ้นแกไปซื้อน้ำมันก๊าซมาถังใหญ่ เทราดทั่วพื้นยุ้งฉางก่อนจุดไฟเผา เปลวไฟพุ่งสูงสว่างโรจน์ควันดำพวยพุ่งขึ้นฟ้า เสียงกรีดร้องของหนูดังระงม ลุงยืนมองด้วยความสะใจ ในที่สุดฝูงหนูก็จะหมดไปจากที่นี่เสียที แต่ก่อนที่ไฟจะมอด แกก็เหลือบไปเห็นบางอย่างในเถ้าถ่าน กองกระดูก ไม่ใช่ของหนู แต่เป็นของคน กระดูกบางชิ้นยังมีเศษผ้าเก่าๆห่อหุ้มอยู่ ลุงจำได้ว่าเป็นผ้าที่ชาวบ้านเคยใช้ แล้วจู่ๆความทรงจำเก่าๆก็แล่นเข้ามาในหัว เมื่อสิบปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ข้างยุ้งฉาง ครอบครัวนั้นเป็นคนรับจ้างเกี่ยวข้าว มีแม่กับลูกเล็กๆสองคน แต่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน คืนหนึ่ง ไฟไหม้บ้านครอบครัวนั้น พวกเขาถูกไฟคลอกตายทั้งเป็น ไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ หรือบางทีอาจจะไม่มีใครอยากช่วย เพราะว่าลุงเปลื้องเองก็อยู่ที่นั่นในคืนนั้น และแกเป็นคนปิดประตูยุ้งฉาง ไม่ให้คนเหล่านั้นหนีออกมา เมื่อไฟมอดลง ลุงเปลื้องหน้าซีดเผือด ใจเต้นแรง มือสั่นไม่หยุด แกพึมพำปลอบตัวเองว่า เรื่องพวกนี้มันผ่านไปนานแล้ว ไม่เกี่ยวกันหรอก แต่พอตกดึก เสียง แกรก แกรกก็ดังขึ้นอีก ลุงหยิบไฟฉายค่อยๆ ก้มลงมองใต้ถุนบ้าน มีดวงตาแดงวาวนับพันกำลังจ้องเขาอยู่ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่หนูตัวเล็กๆอีกแล้ว บางตัวสูงเท่าเด็ก บางตัวมีแขนขาของคน และบางตัวมีใบหน้าที่ลุงเปลื้องคุ้นเคย และพวกมันไม่ได้มาแค่กินข้าวเปลือกอีกต่อไป เรื่องเล่าสยองเรื่องกับแกล้ม กลางดึกของคืนหนึ่ง ถนนเส้นเล็กๆ ในย่านชานเมืองเงียบสงัด แสงไฟถนนกระพริบเป็นระยะ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับกลิ่นเนื้อย่างที่ลอยคลุ้ง เฮียเปียก พ่อค้าขายของย่างขาประจำ ตั้งร้านเล็กๆ ริมฟุตบาท มีเตาถ่านแดงฉาน ควันลอยอ้อยอิ่งไปตามสายลมยามดึก เนื้อหมู เนื้อไก่ เครื่องในเสียบไม้เรียงรายบนเตา พร้อมขายให้กับขาประจำที่ผ่านไปผ่านมา คืนนี้ดูเงียบเป็นพิเศษ ไม่มีลูกค้าเลยสักคน เฮียเปียกบ่นพึมพำ หรือว่าฝนจะตกวะ แต่ทันใดนั้น เฮีย มีไรกินมั่งวะ เสียงโวยวายดังขึ้นจากกลุ่มวัยรุ่นสามคน เดินโซเซมาตามทางเดิน แต่ละคนตัวเหม็นเหล้าคละคลุ้ง หนึ่งในนั้นชื่อไอ้โต้ง นักเลงขี้เมาประจำซอย เฮียเปียกฝืนยิ้ม ก็มีหมู ไก่ ตับ ย่างไม้ละสิบ เอาอะไรดี ไอ้โต้งหัวเราะสิบบาท โธ่เฮีย เดี๋ยวนี้คนเขากินอะไรแพงๆ แล้วเว้ย มีของแปลกๆ ไหม เฮียเปียกชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะพูดเสียงเรียบ ร้านเฮียก็มีแค่นี้แหละ แต่ไอ้โต้งไม่สนใจ มันเดินไปใกล้ๆ เตาย่าง ใช้มือปัดควันแล้วเพ่งมองเนื้อที่กำลังสุก ก่อนจะพูดล้อเล่นเฮีย มีกับแกล้มที่มันเด็กกว่านี้ไหมวะ มันหัวเราะฮือๆ กับเพื่อนอีกสองคน ทว่าดวงตาของเฮียเปียกกลับเป็นประกายวาววับ เฮียเปียกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้าๆ อยากลองจริงๆ ใช่ไหม ไอ้โต้งยิ้มกริ่ม เอดี เอามาเลยเฮีย คืนนี้กูจัดหนัก เฮียเปียกพยักหน้าเบาๆ แล้วหันไปหยิบเนื้อบางอย่างออกมาจากถังน้ำแข็ง เนื้อชิ้นนั้นสีแดงสด มีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ดูแปลกตา ถูกเสียบไม้ไว้เรียบร้อย ควันจากเตาลอยขึ้นสูง กลิ่นหอมของเนื้อย่างลอยมาเตะจมูก โอ้โห หอมชิบหาย ไอ้โต้งพึมพำด้วยความหิวจัดผ่านไปไม่นาน เฮียเปียกยื่นไม้ย่างให้พวกมัน ไอ้โต้งหยิบขึ้นมากัดเต็มคำ เนื้อเหนียวนุ่มและฉ่ำไปด้วยน้ำมัน รสชาติแปลกใหม่ แต่กลับอร่อยกว่าที่เคยกินมา มันยิ้มกว้าง หันไปพูดกับเพื่อน เฮ้ย อร่อยว่ะ ลองดิ เพื่อนอีกสองคนหยิบขึ้นมากัดตาม กินกันอย่างอร็ดอร่อย โดยไม่รู้เลยว่าเฮียเปียกยืนมองพวกมันด้วยรอยยิ้มบางๆ จนกระทั่ง เดี๋ยวนะเฮีย นี่มันเนื้ออะไรวะ ไอ้โต้งขมวดคิ้วมองเนื้อไม้ในมือ ก่อนจะเห็นบางอย่างติดอยู่ตรงปลายไม้เสียบเล็บคน หัวใจของมันแทบหยุดเต้น รีบคายเนื้อออกจากปาก ขณะที่เพื่อนอีกสองคนก็เริ่มสำรอกออกมาด้วยความตกใจ เฮียเปียกยิ้มกว้างกว่าเดิม ก่อนจะเอ่ยเสียงเย็นยะเยือกกับแกล้ม ที่พวกเองของไง ไอ้โต้งกวาดสายตามองถังน้ำแข็งที่วางอยู่ข้าง และสิ่งที่มันเห็นทำให้ร่างกายแข็งค้าง ในถังมีแขนขาดขาด จมอยู่ในน้ำแข็ง เลือดยังสดใหม่ เสียงหัวเราะแหบพรากของเฮียเปียกดังขึ้น ท่ามกลางควันจากเตาย่าง กินเข้าไปเยอะๆล่ะ คืนนี้ของสดใหม่ทุกไม้ แต่ก่อนที่พวกมันจะได้กรีดร้องหรือวิ่งหนี เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เฮ้ย ทำอะไรกันวะ ชายวัยกลางคนสองสามคนยืนอยู่ตรงฟุตบาท คนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำแถวนั้น เขามองมาที่พวกไอ้โต้งด้วยสีหน้าตกใจ ไอ้โต้งตัวสั่น พูดเสียงสั่นเครือ เฮียเปียก เฮียเปียกแม่ง มันขายเนื้อคนให้กูแดก แต่ชายคนนั้นขมวดคิ้ว มองไปที่เตาย่างที่ไร้เงาของเฮียเปียก ก่อนจะพูดออกมาช้าๆ มึงเมาหนักไปแล้วหรือเปล่าวะ เฮียเปียกโดนรถชนตายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เลือดในกายของไอ้โต้งเย็นเฉียบ พวกมันหันกลับไปที่ร้านย่างอีกครั้ง แต่ตรงนั้นไม่มีเตา ไม่มีร้าน ไม่มีเฮียเปียก มีเพียงซากถุงพลาสติกที่เปื้อนเลือดวางกองอยู่บนพื้น กับกลิ่นเถ้าถ่านที่คละคลุ้งไปในสายลมยามดึก
เรื่องเล่าสยองเรื่องเงือกวัดร้าง อย่าลงไปเล่นน้ำนะลูก เดี๋ยวเงือกจับ เสียงยายข้างบ้านเตือนเด็กๆ ทุกคนเสมอเมื่อเดินผ่าน วัดร้างท้ายหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้รกครึ้ม ที่แห่งนี้เคยเป็นวัดเก่าแก่ มีสนามขนาดใหญ่กลางลานวัด แต่เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน มีข่าวว่าเด็กจมน้ำเสียชีวิตที่นี่หลายคน ทำให้วัดค่อยๆ ถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีพระจำพรรษาอีกต่อไป เงือกอะไรละยาย เงือกมันอยู่ทะเลไม่ใช่เหรอ เด็กๆ มักถามอย่างไม่เชื่อถือ แต่ไม่มีใครกล้าท้าทายพอที่จะลงไปเล่นน้ำจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง บอย ไอ้ต้น ไอ้เม่น เป็นเด็กซนในหมู่บ้าน เย็นวันนั้นพวกมันปั่นจักรยานเล่นและมาหยุดที่วัดร้าง เฮ้ย น้ำในสยังใสอยู่เลยว่า ไอ้ต้นพูดพลางก้มลงมองน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีแม้แต่คลื่นไหว ไอ้เม่น ลองเอาหินโยนลงไปดิ บอยท้าทาย ไอ้เม่นหัวเราะ ก่อนจะหยิบก้อนหินขนาดกำปั้นแล้วเหวี่ยงลงไปในสระ จอม น้ำกระเพื่อมเป็นวงก่อนจะค่อยๆ สงบนิ่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย ตำนานหลอกเด็กชัดๆ ไอ้ต้นพูดพลางเริ่มถอดรองเท้า กรูจะลงไปเล่นละกัน ร้อนชิบหาย เฮ้ย อย่าดิ ไอ้บอยกับไอ้เม่นเริ่มใจไม่ดี แต่ไอ้ต้นหัวเราะ แล้วกระโดดลงไปในน้ำเสียงดัง ตูม น้ำกระเซ็นไปทั่ว ตัวมันจมหายไปครู่หนึ่ง ก่อนจะโผล่ขึ้นมาหัวเราะเสียงดังโคตรเย็น ลงมาเร็วพวกมึง ไอ้บอยกับไอ้เม่นลังเล แต่เห็นว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยตัดสินใจกระโดดตามลงไป พวกมันเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่หลังจากนั้นไม่นาน บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรแตะขาวะ ไอ้บอยถามเสียงสั่น เออวะ กรูเหมือนโดนจับขาด้วย ไอ้เม่นพูดพลางมองไปรอบๆ น้ำเริ่มเย็นขึ้นอย่างผิดปกติ หนาวจนพวกมันเริ่มตัวสั่นทันใดนั้นเอง อาไอ้ต้นกรีดร้องสุดเสียง ร่างมันถูกฉุดลงใต้น้ำอย่างรวดเร็ว ต้น ไอ้บอยกับไอ้เม่นตกใจ รีบว่ายเข้าไปหา แต่ไม่ทันแล้ว น้ำในสระที่เคยนิ่งสงบ ตอนนี้ปั่นป่วนเป็นเกลียวคลื่น พวกมันเห็นเงาดำๆ เคลื่อนไหวใต้น้ำเร็วจนน่ากลัวแล้วทันใดนั้น บึ้ม ร่างของไอ้ต้นถูกเหวี่ยงขึ้นจากน้ำ มันกระเด็นขึ้นมานอนแน่นิ่งอยู่ริมสระ ไอ้บอยกับไอ้เม่นรีบขึ้นจากน้ำไปดู ไอ้ต้นยังหายใจอยู่ แต่มันหมดสติ พวกมันหันกลับไปมองที่สระ สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบกลางสนาม มีบางสิ่งค่อยๆ โผล่ขึ้นมาจากความมืด ร่างของหญิงสาว ครึ่งท่อนบนเป็นผู้หญิงที่ผิวซีดเผือด ครึ่งท่อนล่างเป็นหางปลาเน่าเปื่อย ดวงตากลวงโบ ไร้ตาขาว ริมฝีปากฉีกยิ้มออกจนผิดธรรมชาติ ก่อนที่เสียงหัวเราะเย็นเยียบจะดังขึ้น อยากเล่นน้ำอีกไหมจ๊ะ คืนนั้น ไอ้ต้นมีไข้สูงทั้งคืน มาละเมอพูดอะไรฟังไม่ได้ศัพท์ ตะโกนบอกให้ช่วยด้วย ร้องไห้ราวกับหวาดกลัวอะไรบางอย่าง พ่อแม่มันต้องพาไปหาหลวงพ่อในหมู่บ้าน เมื่อหลวงพ่อเห็นมัน ท่านส่ายหน้าแล้วพูดว่า ยังดีที่เอ็งรอดมาได้ แต่ถ้าลงไปอีกครั้งละก็มันจะไม่ปล่อยเอ็งกลับมาแน่
เรื่องสั้นสยองไก่หมายเลขหนึ่งสามณห้องทดลองลับใต้ดินของมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งหนึ่งดร.วีระนักวิทยาศาสตร์ผู้หมกมุ่นอยู่กับการทดลองด้านพันธุกรรมได้เริ่มโครงการพัฒนาไก่สายพันธุ์ใหม่ที่สามารถเติบโตได้เร็วขึ้นมีเนื้อแน่นขึ้นและทนทานต่อโรคทุกชนิดไก่ทดลองจำนวนมากถูกเลี้ยงในห้องกระจกปิดสนิทพวกมันโตเร็วจนน่าตกใจดวงตาของมันเป็นสีดำสนิทไม่มีแววตาสัตว์ปกติแต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่น่าสะพรึงที่สุดในบรรดาไก่ทดลองทั้งหมดมีตัวหนึ่งที่แปลกไปจากตัวอื่นมันคือไก่หมายเลขหนึ่งสามร่างกายของมันใหญ่กว่าปกติถึงสองเท่าขนของมันขึ้นเป็นหย่อมๆไม่เรียบร้อยเหมือนตัวอื่นดวงตาของมันไม่เพียงแต่ดำสนิทแต่มันยังดูเหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในคืนหนึ่งด็อกเตอร์วีระตื่นขึ้นมากลางดึกเมื่อได้รับการแจ้งเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัยห้องทดลองถูกรบกวนโดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อเขาเปิดกล้องวงจรปิดดูภาพที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบกรงของไก่หมายเลขหนึ่งสามถูกเปิดออกจากด้านในด็อกเตอร์วีระรีบวิ่งไปที่ห้องทดลองประตูเหล็กถูกกระแทกจนโค้งผิดรูปบรรยากาศเงียบสงัดเกินไปเมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องสิ่งที่เห็นทำให้ขาเขาอ่อนแรงไก่ทดลองตัวอื่นถูกฉีกเป็นชิ้นๆพื้นเปรอะไปด้วยเลือดสดๆแต่กลับไม่มีร่องรอยของไก่หมายเลขหนึ่งสามเสียงครวญดังขึ้นจากมุมห้องด็อกเตอร์วีระค่อยๆหันไปและพบว่ามันยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาสีดำของมันจ้องมองมาที่เขาไม่ใช่แค่ความดุร้ายแต่มันเหมือนมีสติปัญญาไม่นะนี่มันเป็นไปไม่ได้ด็อกเตอร์วีระพึมพำไก่หมายเลขหนึ่งสามยกหัวขึ้นและพูดช่วยด้วยเสียงนั้นเป็นเสียงมนุษย์แต่มันแหบพร่าและบิดเบี้ยวราวกับออกมาจากลำคอที่ไม่ควรจะสามารถพูดได้ด็อกเตอร์วีระเบิกตากว้างใจเต้นระรัวก่อนจะถอยหลังช้าๆคุณคุณเป็นใครเขาเอ่ยถาม ไก่หมายเลขหนึ่งสามขยับปากมันอ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆเกินกว่าที่ไก่ปกติจะทำได้เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังออกมาจากปากของมันก่อนที่ห้องทดลองจะดับวูบเข้าสู่ความมืดสนิทวันรุ่งขึ้นผู้ช่วยวิจัยเข้ามาพบว่าห้องทดลองว่างเปล่าด็อกเตอร์วีระหายตัวไปเหลือเพียงรอยเลือดที่ลากยาวออกไปจนสุดโถงทางเดินกรงของไก่หมายเลขหนึ่งสามว่างเปล่าประตูเปิดอ้าออกเหมือนคืนก่อนไม่มีไก่ตัวไหนเหลืออยู่เพียงแค่มีขนสีดำไม่กี่เส้นตกอยู่บนพื้นและเสียงกุกกักเบาๆที่ดังขึ้นจากเงามืดช่วยด้วย
เรื่องเล่าสยองเรื่องยายสากับวิญญาณพเนจร คืนเดือนมืดแห่งหมู่บ้านเล็กๆในป่าลึกยายสาหญิงชราร่างผอมแห้งนั่งจุดตะเกียงน้ำมันในกระท่อมไม้เก่าคร่ำคร่าลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้ไผ่ทำให้เปลวไฟสั่นไหวร่างของยายสาขดตัวอยู่บนเสื่อเก่าพลางเป่ามือตัวเองให้อุ่น คืนนี้มันหนาวกว่าปกติยายพึมพำเสียงหวีดหวิวของสายลมแทรกมากับเสียงแว่วประหลาดราวกับเสียงกระซิบกระซาบของใครบางคนที่ล่องลอยมาแต่ไกลยายสาย่นคิ้วก่อนจะพึมพำวิญญาณพเนจรอีกแล้วหรือ ยายสาเป็นหญิงชราคนเดียวในหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าช้าที่สุดหลายคนเล่าขานกันว่ายายสาสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ นางเคยช่วยขับไล่วิญญาณออกจากบ้านของชาวบ้านหลายครั้งแต่คืนนี้เองทุกอย่างกลับแปลกประหลาดกว่าทุกคืน ตะเกียงสั่นไหวก่อนเปลวไฟจะดับวูบลงมืดสนิท เสียงฝีเท้าแผ่วเบาค่อยๆก้าวเข้ามาในกระท่อมราวกับมีใครเดินอยู่แต่ไร้เงาให้เห็นยายสารีบควานหาคบไฟแต่จู่ๆร่างกายของนางก็รู้สึกหนักขึ้นเรื่อยๆลมหายใจขาดห่วง ช่วยด้วย เสียงของยายสากลืนหายไปเมื่อความเย็นเฉียบสัมผัสรอบคอของนางบีบรัดแน่นจนหายใจไม่ออกร่างของยายสากระตุกดิ้นรนแต่ไม่มีมือไหนให้จับยึดทุกอย่างเป็นเพียงเงาเลือนลางที่บดบังสายตา เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วมากับสายลมราวกับกำลังเย้ยหยัน ยายสารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่วิญญาณธรรมดาแต่มันเป็นดวงวิญญาณอาฆาตที่หลงทางมาหลายปีเพื่อแก้แค้นนางพยายามท่องบทสวดแต่เสียงของนางแหบแห้งจนแทบไม่เป็นคำ หลวงพ่อช่วยลูกด้วย พลาก ร่างของยายสาถูกเหวี่ยงไปกระแทกเสาไม้ของกระท่อมอย่างแรง นางร้องลั่นก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง เช้าวันต่อมา เสียงชาวบ้านดังขึ้นอย่างแตกตื่นพวกเขามุงดูร่างของยายสานอนแน่นิ่งอยู่กลางพื้นกระท่อมร่องรอยบาดแผลเต็มไปทั่วตัวมือของยายสากำเศษผ้ายับยุยี่ไว้แน่น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชาวบ้านบางคนเริ่มพึมพำบ้างก็ว่าผีร้ายมาเอาชีวิตยายสาบ้างก็ว่ามันคือวิญญาณที่ยายสาเคยทำให้มันโกรธแค้นยายสาลืมตาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวริมฝีปากแห้งผากก่อนจะกระซิบออกมาแผ่วเบา มันยังไม่ไป และในขณะที่ชาวบ้านหันมองหน้ากันด้วยความตกใจลมเย็นแยะเยือกก็พัดผ่านกระท่อมเสียงกระซิบแผ่วเบายังคงลอยมา คืนนี้อาจมีใครบางคนต้องเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง
เรื่องเล่าสยอง สมบัติในวัดร้าง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีวัดร้างเก่าแก่ที่ถูกทิ้งไว้หลายสิบปี วัดนี้มีชื่อว่า วัดโพธิ์ทอง แต่ชาวบ้านมักเรียกกันว่า วัดผี เพราะมีเรื่องเล่าขานกันว่า วัดนี้มีสมบัติล้ำค่า ซึ่งถูกปกป้องโดยวิญญาณของผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อชายหนุ่มชื่อเอก ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมบัติในวัดร้างจากปู่ของเขา ปู่ของเอกเคยเป็นพระในวัดโพธิ์ทอง และเล่าว่ามีสมบัติที่ถูกซ่อนไว้ในวัดนี้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหา เพราะกลัวคำสาป เอกเป็นคนที่ชอบเสี่ยง และไม่เชื่อในเรื่องผีสาง เขาตัดสินใจที่จะเข้าไปค้นหาสมบัตินั้น โดยหวังว่าจะได้ร่ำรวย และมีชีวิตที่ดีขึ้น คืนหนึ่ง เอกแอบเข้าไปในวัดร้าง พร้อมกับตะเกียงและดีไว้ขุดดิน วัดนี้ดูน่ากลัว และเต็มไปด้วยความเงียบเหงา เขาเริ่มค้นหาตามจุดต่างๆ ที่ปู่ของเขาเคยบอกเล่า ทันใดนั้น เขาพบประตูเล็กๆ ที่ถูกซ่อนไว้ใต้พรมเช็ดเท้าเก่าๆ เอกเปิดประตูนั้น และพบทางลึกลงไปใต้ดิน เขาตัดสินใจเดินลงไป และพบห้องลับที่เต็มไปด้วยสมบัติมีค่า ทั้งทองคำ อัญมณี และของเก่าๆ ที่ดูมีราคา เขารู้สึกตื่นเต้นและเริ่มเก็บสมบัติเหล่านั้นใส่กระเป๋า แต่แล้วเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ในความมืด คุณได้สมบัติของฉันแล้ว ตอนนี้คุณเป็นของฉันแล้ว เอกตกใจกลัว และพยายามวิ่งหนี แต่ทางออกถูกปิดกั้นโดยประตูที่ปิดลงเอง เขาตะโกนด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีใครได้ยิน ในที่สุด เขาถูกดึงลงไปในความมืดและหายตัวไป เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบร่องรอยการขุดดินและประตูที่เปิดออก แต่ไม่พบร่องรอยของเอกอีกเลย ชาวบ้านต่างรู้ดีว่าเขาคงเป็นเหยื่อของสมบัติในวัดร้างอีกคนหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในวัดโพธิ์ทองอีก แต่บางคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ และเสียงหัวเราะที่มาจากวัดร้าง เป็นเครื่องเตือนใจว่าสมบัติในวัดร้างยังคงรอคอยเหยื่อต่อไป
เรื่องเล่าสยองเรื่อง ปอบยายคำแก้ว เสียงหรีดกริ่งเรไรขับขานกลางคืนเดือนมืด หมู่บ้านเล็กๆในชนบทไทยเงียบสงัด บ้านแต่ละหลังปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา มีเพียงเงาตะคุ่มของใครบางคนเดินอยู่ริมป่าท้ายหมู่บ้าน ไอ้เดชย่องออกมาจากบ้าน พร้อมไฟฉายและมีดพร้า เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับป้าคำแก้วมาหลายวันแล้วว่าแกไม่ใช่คนว่าแกอาจเป็นปอบ คืนนี้เขาจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา ขนที่ต้นคอของไอ้เดชลุกชัน เขาเดินมาถึงดงกล้วยท้ายหมู่บ้าน ส่องไฟฉายไปรอบๆ แล้วสะดุ้งเฮือกเมื่อเห็นบางอย่าง กลางวงล้อมของต้นกล้วย มีเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่งยองๆอยู่กับพื้น ป้าคำแก้ว ร่างผอมแห้งของแกสั่นไหวเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่าง ไอ้เดชก้าวช้าๆเข้าไป แล้วต้องกลั้นเสียงอุทานเมื่อแสงไฟกระทบใบหน้าของป้าคำแก้ว ปากของแกอ้าออกกว้างเกินกว่าคนปกติ ฟันเหลืองและแหลมคม เขี้ยวเปื้อนเศษเลือดสดๆ ในมือนั้นกำบางสิ่งไว้ มันคือไส้สด ไอ้เดชยกมือขึ้นปิดปาก น้ำลายเหนียวหนืดของความหวาดกลัวไหลลงคอ แต่จู่ๆ ป้าคำแก้วก็หยุดเคี้ยว แกค่อยๆ เงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวโพลนจ้องมาทางเขา หืม หอมดีแท้ เสียงแหบต่ำดังขึ้นในความเงียบ ไอ้เดชเบิกตากว้าง รู้สึกได้ว่าขาทั้งสองข้างแข็งเป็นหิน ขณะที่ป้าคำแก้วลุกขึ้นยืนช้าๆ กระดูกของแกส่งเสียงดัง กรอบแกรบทุกก้าวที่เดินเข้ามาใกล้ ป้าป้าป้าทำอะไร ไอ้เดชเสียงสั่น ป้าคำแก้วเลียริมฝีปากที่เปื้อนเลือด แสยะยิ้มจนเห็นเขี้ยวคมกินอาหารนะสิ หึหึวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างของไอ้เดชนอนตายอยู่กลางทุ่งนา ท้องถูกคว้านออก เครื่องในหายไปหมด เหลือเพียงรอยเล็บยาวๆที่กรีดเป็นทางไปถึงดงกล้วย แต่ที่น่าสยองกว่านั้น บ้านของป้าคำแก้วเงียบสนิท ราวกับไม่มีใครเคยอาศัยอยู่และในคืนต่อมา ได้ยินเสียงกระซิบแหบพร่าแผ่วเบาอยู่รอบหมู่บ้าน หืม หอมดีแท้
เรื่องสั้นสยองบึงต้องสาป ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีวัดร้างที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปนานหลายสิบปีวัดแห่งนี้ ถูกลือกันว่ามีบึงน้ำกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยปลาชุกชุม แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน เพราะมีเรื่องเล่ากันมาว่าผู้ใดที่จับปลาจากบึงแห่งนี้ จะต้องพบจุดจบที่น่าสยดสยอง คมชายหนุ่มขี้ยาผู้ไร้ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินเรื่องราวนี้จากเพื่อนในวงเล่าเขาหัวเราะเยาะและคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องแต่งเพื่อขู่เด็กๆคืนนั้นเองเมื่อเงินหมดและท้องหิวคมจึงตัดสินใจถือไฟฉายพร้อมกับแหตาข่ายมุ่งหน้าไปยังวัดร้างด้วยความหวังว่าจะจับปลาไปขายแลกเงิน เมื่อเขาเดินลัดล้อผ่านซากอิฐเก่าๆและต้นไม้ที่ขึ้นรกทึบลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่านทำให้เขารู้สึกขนลุกแปลกๆแต่เขาไม่สนใจคมเดินตรงไปที่บึงต้องสาบดวงจันทร์สะท้อนลงบนผืนน้ำเป็นประกายสวยงาม และในบึงมีปลามากมายกำลังกระโดดเล่นน้ำราวกับเชื้อเชิญ ถ้ามันมีของจริง กูจะจับให้หมดเลยคมคำรามเบาๆก่อนจะเหวี่ยงแปในบึง แหตะข่ายจมลงไปในน้ำแล้วกระตุกหนักอย่างรุนแรงคมดีใจ และรีบดึงขึ้นมาพบว่ามีปลาตัวใหญ่มากดิ้นพล่านอยู่เขาหัวเราะอย่างสะใจแต่ทันใดนั้นเสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากในบึง อย่าล่วงเกินพวกข้า เสียงนั้นเย็นเยือกและแหบพร่าคมสะดุ้งแต่พยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่เสียงลมเขาหยิบถุงพลาสติกออกมาเตรียมใส่ปลาแต่ปลาตัวใหญ่นั้นจู่ๆก็หยุดดิ้นมันเงยหน้าขึ้นและเผยให้เห็นดวงตากลวงโบคล้ายกับไม่มีชีวิตทันใดนั้นร่างของคมก็ถูกฉุดลงไปในน้ำอย่างแรงเขากรีดร้องดิ้นรนพยายามว่ายกลับขึ้นฝั่งแต่กลับรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆจับข้อเท้าเขาไว้ใต้น้ำเมื่อเขามองลงไปก็พบว่ามีเงาดำจำนวนมากโอบล้อมเขาใบหน้าของพวกมันเลือนลางแต่มีดวงตาแดงฉานจ้องมองอย่างอาฆาตเจ้าล่วงเกินพวกข้าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นรอบตัวก่อนที่ร่างของคมจะถูกฉุดจมหายไปใต้น้ำเสียงสะท้อนแห่งความหวาดกลัวของเขาดังขึ้นแวบหนึ่งแล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบงัน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบเพียงแค่แหตะข่ายและไฟฉายของคมตกอยู่ริมบึงไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลยแต่หลังจากนั้นทุกค่ำคืนผู้ที่เดินผ่านวัดร้างมักจะได้ยินเสียงแหวกน้ำดังเป็นระยะและเสียงกระซิบแผ่วเบาที่คล้ายกับเป็นเสียงของชายคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือจากใต้น้ำ
เรื่องเล่าสยองเรื่องกลับจากงานศพ ฝนตกปรอยๆ เมื่อผมก้าวออกจากวัดหลังเสร็จพิธีเผาศพของนัทเพื่อนรักที่จากไปกระทันหันด้วยอุบัติเหตุรถชน ผมยืนมองเปลวไฟที่มอดลงเป็นเถ้าถ่าน หัวใจหนักอึ้ง ไปต่อกันไหมวะ ก้องเพื่อนอีกคนสะกิด กูไม่ไปว่ะเหนื่อย ผมปฏิเสธก่อนเดินไปที่รถ ติ้ง เสียงแจ้งเตือนข้อความจากโทรศัพท์ ผมหยิบขึ้นมาดู กลับถึงห้องยังวะ เป็นข้อความจากนัทหัวใจผมกระตุกแรง นัทตายไปแล้ว ผมรีบเปิดแชทขึ้นมา ไม่มีประวัติการสนทนา เหมือนเป็นเบอร์ใหม่ที่เพิ่งทักมา ผมกลั้นใจ กดโทรกลับไป ตูดตูด เสียงสัญญาณดังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนสายตัดไป เหลือเพียงความเงียบฝนเริ่มซา ผมพยายามบอกตัวเองว่า อาจเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมีใครแกล้งกันเล่น ผมเร่งเครื่องขับรถกลับคอนโด คิดถึงน่ะ เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ทันทีที่ผมเปิดประตูห้อง ผมยืนนิ่ง มองหน้าจอที่มีข้อความใหม่จากเบอร์เดิม คิดถึงเหมือนกันไหม มือผม เย็นเฉียบ ลมหายใจเริ่มติดขัด หันมาหน่อย ผมหยุดนิ่ง ความเย็นเยียบไล่ขึ้นมาตามสันหลัง ก่อนที่ไฟในห้องจะกระพริบแวบหนึ่ง แล้วดับวูบลงบรรยากาศเงียบสนิท ผมรู้สึกถึงเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง มึงลืมอะไรไว้ที่วัดหรือเปล่า เสียงกระซิบแผ่วเบาดัง ขึ้นที่ข้างหู ผมอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงติดค้างในลำคอ ดวงตาผมเผลอมองไปที่กระจกตรงมุมห้อง และที่ตรงนั้นเงาสะท้อนของนัทยืนยิ้มอยู่เบื้องหลัง ผมดวงตาของมันว่างเปล่า ก่อนริมฝีปากซีดๆจะค่อยๆขยับ กูยังกลับไม่ได้นะ
เรื่องเล่าสยองเรื่องหอยสีเลือดกลางป่าลึกที่ถูกทอดทิ้ง มีคลองสายเล็กๆไหลผ่านหมู่บ้านเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตลอดแนวคลองเต็มไปด้วยต้นกกและเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นผืนน้ำในน้ำเต็มไปด้วยหอยตัวใหญ่สีทองระยับ พวกมันขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วจนชาวบ้านแทบกำจัดไม่ไหว ริมคลองมีเพิงไม้หลังเก่าผุพัง ซึ่งเป็นบ้านของยายจันหญิงชราม่ายที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง หลายปีที่ผ่านมาเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงา แทบไม่มีใครไปมาหาสู่ ชาวบ้านพูดกันว่ายายจันนั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ที่เชื่อมโยงกับสิ่งเร้นลับ วันหนึ่งเมื่อชาวบ้านเดินผ่านบ้านเธอ ก็สังเกตเห็นว่าไฟในบ้านดับมืด และไม่เห็นเธอออกมาเก็บน้ำเก็บฟืนอีกเลย สามวันต่อมา กลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปทั่วบริเวณคลอง เด็กๆ ที่เล่นน้ำอยู่ร้องเสียงหลงเมื่อเห็นอะไรบางอย่างลอยติดอยู่ในกอผักตบ นั่นคือร่างของยายจันที่ขึ้นอืด ผิวหนังเปื่อยยุ่ย ดวงตากลวงโบ เสื้อผ้าหลุดรุ่ยเผยให้เห็นรอยกัดกินทั่วร่าง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ หอยตัวใหญ่เกาะกลุ่มกันเต็มตัวศพ เปลือกของพวกมันไม่ได้เป็นสีทองสวยเหมือนที่เคยเห็น แต่กลับเป็นสีแดงเข้มเหมือนชุ่มเลือด บางตัวซุกตัวอยู่ในซอกเนื้อเปื่อยของยายจัน บ้างก็ไต่ออกมาจากโพรงตา ราวกับกำลังกินอิ่มและเตรียมจะแพร่พันธุ์ต่อ ชาวบ้านต่างพากันถอยหนี หลายคนถึงกับอาเจียนออกมา ความเชื่อโบราณว่าหอยเป็นสัตว์กินพืชถูกทำลายไปหมดสิ้น พวกมันไม่ใช่แค่หอยทั่วไป แต่เป็นสัตว์ที่กลืนกินวิญญาณของคนตาย คืนนั้นเอง หลายคนฝันร้ายถึงยายจันที่ยืนอยู่ริมคลอง ร่างของเธอซีดเผือด ผอมแห้ง แต่เต็มไปด้วยรูพรุนจากรอยกัดของหอยเธอจ้องพวกเขาด้วยดวงตาว่างเปล่า ก่อนจะยกมือขึ้นแล้วกระซิบเบาๆ พวกมันกำลังหิว